วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ เครื่องชั่งดิจิตอล เตาไฟฟ้า หม้อ ตะแกรงกรอง บีกเกอร์ ช้อนตักสาร มีด กรรไกร เครื่องซีล ถุงบรรจุภัณฑ์ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรดซิตริก เปลือกส้มโอ เครื่องปั่น ช้อนหรือทัพพีค่ะ มีวิธีการทำดังนี้นะคะ ปอกเปลือกส้มโอ ใช้แต่ส่วนสีขาวนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำมาชั่ง สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมน้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร และกรดซิตริก สิบห้ากรัม คนให้เข้ากัน และแช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนำมาปั่นให้ละเอียด และนำไปต้ม ยี่สิบ นาที แล้วนำมากรองด้วยตะแกรงกรอง เราจะได้ออกมาเป็นเพียวได้มีลักษณะเนื้อครีมเนียนค่ะ จากนั้นเติมเอทิลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปริมาตร เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาบรรจุภัณฑ์ และปิดปากถุงด้วยเครื่องปิดปากถุง หรือถุงซิปล็อกค่ะการนำเจลเก็บกักความเย็นจากเพียวเรส้มโอ ไปใช้กับนักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทที่มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอล และนักเรียนทั่วไปค่ะ พวกเราได้นำเจลเก็บกักความเย็นจากเพียวเรส้มโอ ไปเผยแพร่ความรู้จากโรงเรียนสู่ชุมชน ได้แก่ หนึ่ง งานแถลงข่าววันส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทค่ะ สอง ร่วมนำเสนองานในการถ่ายทำรายการแซ่บพาซ่า สาม เผยแพร่ความรู้สู่ชุมชน โดยการแนะนำให้อสมและอาสาสมัครบริบาลของเทศบาลค่ะ